สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ เค ทู ที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆคะเรายังอยู่ในเนื้อหาเดิมก็คือพยัญชนะตอปะตัก ตัวนี้นี่เองค่ะ เด็กๆคะเมื่อวานคุณครูแจนก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วนะคะว่าตอประตักนี่เหมือนประตักปักโคนแบบนี้เลย ตอประตักเนี่ยออกเสียงว่าตอ แบบนี้นะคะ ออกเสียงตอเหมือนตอเต่าเลย เพราะฉะนั้นปะตักตออะกอตักแบบนี้อาตอปะตัก คราวนี้ค่ะเด็กๆค่ะเมื่อวานเนี่ยเราได้ฝึกเขียนตอประตักไปแล้ว วันนี้ค่ะคุณครูแจนจะพาเด็กๆเนี่ยไปทำกิจกรรมพิเศษเป็นอาร์ตครูแจนบูรณาการกับวิชาศิลปะ โดยวันนี้เราจะทำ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  ตอประตักจากเกลือ <gasps> ทำยังไงอะคะครูแจนเมื่อวานเราทำจากกระดาษแก้วไปแล้วดอชดาใช่ไหมคะเมื่อครั้งที่แล้ว ครั้งนี้เราจะทำตอประตักจากเกลือถ้าเด็กๆพร้อมนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูแจนจะขอเลื่อนทำกิจกรรมก่อน เพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยมันต้องรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงมือทำตอประตักจากเกลือก่อน แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆลองดูนี่นิดนึงค่ะ ให้เด็กๆดูข้อแตกต่างระหว่างตอประตักกับดอชดาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะข้อแตกต่างของเขาอ่าให้เด็กๆสังเกตด้านล่างตอประตักยึกยักยึกยักมีสองยักษ์นะอ่าเหมือนที่คุณครูแจนตอนเด็กๆคุณครูแจนก็งงโอ๊ยอะไรนี่จำไม่ได้เลยอย่าตอประตักกับดอชดา แต่เมื่อเด็กๆสังเกตดีๆ ด้านล่างเขาไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมค่ะ ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดนะคะ ใบนี้ นี่เราจะทำใบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปทำในเล่ม เราจะทำใบนี้กับถุงเกลือและสีค่ะ และเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เด็กค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์นะคะ หน้านี้ค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วนี่ หน้าสุดท้ายเกือบสุดท้ายยังไม่สุดท้าย หน้านี้ก่อน หน้านี้สำหรับวันพฤหัสนะ เกือบสุดท้ายถ้าเราเปิดจากด้านหลังมาเนี่ย เราก็จะเจอเลย หน้านี้ยังไม่ทำนะชาไข่มุกมาทำหน้านี้ก่อน เมื่อเราเจอหน้านี้แล้วค่ะ เด็กๆคะวิธีการทำของเรานะคะ อุปกรณ์ก็คือแบบฝึกหัดหน้านี้นะสีเขียวแบบนี้เลยตอปะตัก ถุงกิจกรรมค่ะพอดีว่าคุณครูแจนเนี่ยไม่ได้ใส่ตรงนี้ไว้ให้ ถุงกิจกรรมเป็นใบนี้ค่ะ นี่ในนี้มีสีด้วยนะอ่าอันนี้นะคะเด็กๆไม่ต้องใช้จานสีก็ได้ เดี๋ยวครูแจนหาพาไปทำวิธีที่มันแจ่มๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาแกะถุงกิจกรรมก่อนในถุงกิจกรรมมีอะไรบ้างเนี่ยฮึบวิธีการแกะแกะไม่ได้ให้ตัดครูแจนเอาอีกแล้ว แกะไม่ได้ตัดเลยค่ะ อืม ปึ๊บ ในถุงกิจกรรมของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้นี่เลยมีเกลือ อันนี้คือเกลือนะ ไม่ต้องชิมเข้าไปล่ะ มันเป็นเกลือมันเค็มนะจ๊ะ สีเหลือง สีแดง และสีฟ้านะคะ เวลาแกะให้เด็กๆระมัดระวังนิดนึงนะ สีเหลือง สีแดง และสีฟ้า จากนั้นมีภูกันนะคะ ของครูแจนเลอะมาก ภูกัน อ่ะ ภูกันอันนี้หนึ่งอันนะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้ครูแจนเนี่ย ให้เด็กๆเตรียมกาวค่ะ และอุปกรณ์เสริมอันนี้เป็นไอเทมเสริมของครูแจน เด็กๆใช้อย่างอื่นก็ได้นะ เอาแก้วที่บ้านที่มีอยู่นะคะ หนึ่งใบ แล้วก็ช้อนค่ะ เอ๊ะ ครูแจนจะทำอะไรเนี่ย อ่ะ แก้วกับช้อนเป็นไอเทมเสริมของเรานะคะ หาได้ที่บ้านเลยนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มวิธีทำ วันนี้เราจะเขียนตอประตักค่ะ แต่ว่าวิธีการเขียนตอประตักของเราเนี่ยเด็กๆคะ เราจะเปลี่ยนจากใช้ดินสอไปใช้นี่เลยกาว อ่า แต่ว่าถ้ากาวของเด็กๆเนี่ยมันรูดไม่ได้ มัน มันบีบไม่ออกแบบเนี้ย ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราจะใช้กาววิธีการเดี๋ยวครูแจนทำให้ดูนะคะ ครูแจนเนี่ยใช้กาวทำให้เขานูนขึ้นมาแบบนี้เลย อ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะใช้กาว ฉันลืมไปหนึ่งนะคะ ดึงออกมาก่อนค่ะ ครูแจนลืมดึงออกมา ไว้ไต่แล้ว อ่ะ ดึงออกมาก่อน ขอโทษนะ ลืมบอกว่าให้ดึงออกมา อ่ะ อุ๊ย หลุดเลย อ่ะ เวลาดึงให้ระมัดระวังนะ ไม่อย่างนั้นหนังสือเราจะหลุด อ่ะ พอดึงออกมาเสร็จแล้วก็เด็กๆคะ ที่บ้านใครเนี่ยมีกรรไกรนะคะ อยากให้มันสวยงามเราตัดเมเราตัดเล็มแบบนี้เลย อ่า ตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็นกระดาษสวยละ เห็นไหม เราตัดออกไปก่อนเนี่ย แค่ส่วนที่มันเกินๆเนี่ย เด็กๆตัดเองก็ได้นะ อ่า ตัดออกเลย เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคะ มาดูค่ะ เราก็จะใช้ เมื่อกี้บอกไปแล้วครูแจนเลยไปหนึ่ง เราจะใช้กาวค่ะในการวาด เด็กๆคะใช้กาวเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ ให้มันนูนขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆอยากให้วงตามเลยนะคะ อ่า ครูแจนก็เริ่มจากล้อเกวียนค่ะ ล้อรถ ล้อรถ ขอโทษผู้ผิด ล้อรถ แล้วก็ค่อยๆนี่ใช้กาวเยอะๆเลย สี่ แต่อย่าให้ออกนอกเส้นนะ ค่อยๆ ประมาณนี้เลยเด็กๆ โอ้โห ศิลปะนี้นะทำจากเกลือ เดี๋ยวเราจะทำแต่ว่าค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยครูแจนไม่รีบ ครูแจนให้เด็กๆทำเพลินๆ ไม่เสร็จวันนี้แน่นอนนะคะ หรือว่าเสร็จก็คือต้องรอเย็นนะจ๊ะ อ่ะ และเราก็จะแกะอันนี้ออกมา เด็กๆค่ะ อันนี้ครูแจนขอคุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะให้น้องนะคะ อันนี้ครูแจนขอความช่วยเหลือนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่แกะให้เด็กๆนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นแม็ก ถ้าครูแจนไม่ติดแม็กมันจะไม่อยู่เลย ครูแจนก็เดี๋ยวเราแกะแค่เฉพาะเกลือออกมาก่อนนะ ครูแจนจะใช้วิธีการแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ตัดให้เขาออกมาก่อนเฉพาะเกลือก่อนค่ะ เกลือนะคะเด็กๆค่ะ ถ้าไม่พอทำยังไงดี ที่บ้านทุกคนมีเกลือเนาะ ทุกคนก็ใช้เกลือที่บ้านได้นะคะ อ่ะ คราวนี้ อ่า เรียบร้อยค่ะ พอตัดเกลือเสร็จแล้วนะคะ ที่ครูแจนให้เตรียมนะคะ ก็คือนี่เลย ถ้วย เราก็เทเกลือลงไปในถ้วยเลย แบบนี้เลยนะลูก เมื่อเทลงไปแล้ว เด็กๆคะ เทลงไปแล้วนะ เราก็ใช้ช้อนค่ะ ตักมาทีละนิดแบบนี้นะ แล้วเราก็ค่อยๆโรยลงไป ใช้มือเราช่วยด้วยได้ มือเราเลอะไม่เป็นไร อ่ะ มันจะออกนอกเส้นไม่เป็นไรนะคะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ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  เอาเกลือโรยลงไปให้ทั่วเลย ให้ทั่วเลยนะ ถ้าไม่พออย่างที่ครูแจนบอกว่าใช้เกลือที่บ้านเพิ่มได้เลยนะคะ เทลงไปเลย เลอะเทอะ ถึงบอกว่าให้ทำนอกห้องนะ เพราะมันเลอะ อ่า เดี๋ยวครูแจนขอใช้พู่กัน เด็กๆก็โรยเกลือค่ะ ค่อยๆโรย อุ๊ย เลอะไปแล้วหนึ่ง ค่อยๆโรยนะจ๊ะ ค่อยๆทำเอง เด็กๆลองฝึกสมาธิตัวเองจากการโรยเกลือนี่แหละ อ่า เดี๋ยวมันจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ ให้ค่อยๆ pick up นะ เด็กๆอาจจะ pick up เองไม่ถนัดนะคะ เด็กๆก็เนี่ย ครูแจนวางไว้แบบนี้ แบบอันนี้เลยนะ ปึ๊บ แล้วครูแจน pick up แบบนี้ จากนั้นค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ค่ะ ไปตากแดดหรือไปผึ่งให้แห้งนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง อันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานเลย ขึ้นอยู่กับว่าบ้านใครแดดแรง บ้านใครมีแดด อย่างเช่นที่บ้านครูแจนตอนนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ ฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ตากแดดก็ไม่เป็นอะไรค่ะ เอาไปวางไว้ในที่กว้างๆนะ ให้มันมีแสงเข้าถึงนะคะ อย่าไปเหยียบมันละ แล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อกันค่ะ
เด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่คุณครูแจนบอกค่ะ ว่าเราจะต้องรอคอย รอยคอ รอคอยมันไปก่อนนะคะ จนกว่าเจ้าเกลือกับกาวที่เราเอาไปผึ่งแดดไว้เนี่ยมันจะแห้ง เด็กๆระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีฝนตกแล้วมันจะไม่แห้งเลยทีนี้หลังเรื่องใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระมัดระวังเขาจะไม่แห้งนะ ทีนี้ค่ะ เด็กๆคะพอเขาแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำต่อว่าทำยังไง ระหว่างที่เรารอให้เขาแห้งค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูแจนขอพาเด็กๆเนี่ยไปฝึกเขียนตอปะตักก่อนเป็นการรอค่าเวลา จริงๆนี่มันใช้เวลารอนานมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนตอปะตักกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
คุณครูแจนขออนุญาตเด็กๆนะคะ ใช้ปากกาสีเด็กๆจะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ วันนี้ครูแจนขอใช้สีชมพูดีกว่า ขอเปลี่ยนบ้างเอาสีชมพูบ้าง อ่า เด็กๆใช้ดินสอก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆใช้ดินสอเสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆคล่องแล้วเด็กๆจะใช้ ดินจะใช้สีแบบครูแจนก็ได้ อ่า เริ่มจากการเขียนชอชื่อค่ะ คอ รอ อู ครู จอ แอ นอ แจน ครูแจน ชั้นอะไรคะ ชั้น เค ทู เมื่อเด็กๆได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาเขียนพยัญชนะดอชะดากัน คราวนี้คุณครูแจนจะพาเขียน เมื่อเด็กๆได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะลงมือเขียนพยัญชนะตอปะตักกัน มีกี่ตัวช่วยครูแจนนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า แน่นอนค่ะเด็กๆขา ครูแจนรู้ว่าตอปะตักเนี่ย เด็กๆอาจจะต้องบอกว่าครูแจนขายยากอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนไปพร้อมกับครูแจนนะคะ เด็กๆ เริ่มจากหัวกลมๆค่ะ ล้อรถ แล้วล้อรถก็ลากขึ้นไป รถขับไปแล้ว ขับไป ขับไป โค้งเล็กน้อยค่ะ รถบอกว่า อุ๊ย เจอน้ำ น้ำไหลลงมา แล้วน้ำก็ขึ้นภูเขาลูกที่หนึ่ง ปึ้ง น้ำขึ้นภูเขา ลูกที่ลงภูเขา จากนั้นน้ำก็ขึ้นไปแล้วก็โค้งมา ต่อปะตะ ขออีกรอบนะคะ ช้ากว่านี้ครูจันทำให้ล้อรถ น้ำไหลลงมา ขึ้นภูเขา ลงภูเขา และขึ้นเขารอบสอง แต่เขานี้เป็นเขาแบบโค้ง ต่อปะตะ อีกรอบนะคะ ตอปะตัก อีกรอบนะคะ ตอปะตัก อ่า คราวนี้ได้สามตัวละ เดี๋ยวไปเขียนที่เหลือด้านล่างเลย ระหว่างที่เราเนี่ยรอให้เจ้าตอประตักของเรามันแห้ง เรามาทำอันนี้ก่อน ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะคะ หัวกลมๆ ลากลงมาค่ะ ลากลงมาเป็นเหมือนน้ำไหลลงมาแบบนี้ จากนั้นขึ้นภูเขาหนึ่งและลงภูเขา ปุ๊บ เปลี่ยนใจอยากขึ้นอีกแต่ว่าขอม้วนตัวกลับมา ต่อปะตัก อีกรอบนะลูก หัวกลมๆ เป็นล้อรถ ล้อรถกลิ้งขึ้นไป เลี้ยวไปนิดนึงโค้ง แล้วเจอน้ำไหลลงมา ไหลไปที่ไหน ไหลขึ้นภูเขา ไหลลงภูเขา ไหลขึ้นไปอีกรอบแล้วตวัดหาง อีกครั้งนะคะ คราวนี้จะยากขึ้นนะ ล้อรถเลี้ยวปากปุ๊บโค้งน้ำไหลลงมา ไหลลงมาแล้วขึ้นภูเขา ลงภูเขา ขึ้นอีกรอบแล้วเปลี่ยนใจกลับ มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง ลากลงมาเป็นน้ำไหลลงมา ขึ้นภูเขา ลงภูเขา ขึ้นอีกครั้งแล้วเปลี่ยนใจกลับด้านมา แค่นี้เด็กๆก็ได้ตอประตักเรียบร้อยแล้วค่ะ
และเมื่อเด็กๆเขียนตอประตักเสร็จแล้ว และเด็กๆเนี่ยรอให้ตอประตักที่เด็กๆเนี่ยเอาไปตากแดดเนี่ย มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงมือทำ เด็กๆสามารถพอสวิดีโอตรงนี้ไว้ก่อน ยังไม่ต้องทำก็ได้ถ้าของใครยังไม่แห้ง แต่ถ้าของใครแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอถัดไปในหน้าจอถัดไป ครูแจนจะบอกวิธีทำค่ะ ว่าเราจะทำให้มันเป็นอาร์ตยังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ของใครแห้งแล้ว ของใครที่แห้งแล้ว ไปลงมือทำได้เลย ของใครไม่แห้ง กดหยุดวิดีโอ stop แล้วไปนอนรอก่อน take a nap ก่อน หลังจากที่เด็กๆเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วค่อยมาทำก็ได้ ค่อยมาเปิดวิดีโอครูแจนที ปึ้ง play แล้วก็มาดูว่าวิธีทำเป็นยังไง อ่า คุณครูแจน จะพูดไว้เลยแล้วกันนะ เพราะครูแจนไปนอนหลับไม่ได้ อ่ะ เอาละค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีทำค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เอาไปตากแดดนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่ามันแห้งแล้ว แต่ของครูเจนยังแห้งไม่สนิทนะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเกลือมันจะไม่หล่นลงมาแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำศิลปะจากเกลือกันอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาแก้วใบเดิมนะคะ ที่เราเนี่ยเอามาใส่เกลือใส่น้ำลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้อุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือทิชชู่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเอาทิชชู่มา เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราเนี่ยนะทำเลอะเราก็จะเช็ดได้ เดี๋ยวครูแจนไปหยิบทิชชู่ก่อน นี่ทิชชู่น่ารักของครูแจน อ่า หลังจากนั้นนะคะเด็กๆ เราก็จะแกะสีมาเตรียมเลย ทีนี้ครูแจนเนี่ยไม่ได้ให้จานสีเด็กๆไป แต่เรามีวิธีใช้แบบใช้แล้วทิ้งได้เลยนะคะ เด็กๆก็ทำแบบนี้ค่ะ ครูแจนเปิดถุงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็พับลงมานิดนึงแบบนี้ค่ะ นี่ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสามสีเลยนะคะ เปิดถุง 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 พับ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  ต่อไปนะคะ เปิดถุง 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 พับพับพับ พับพับพับ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกสีที่เราอยากทำได้เลย สีไหนก็ได้ คุณครูแจนเลือกสีเหลืองมาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ จากนั้นคุณครูแจนก็ใช้พู่กันค่ะ จุ่มลงไปที่สีแล้วก็ไปแตะที่เกลือ นี่แบบนี้เลย ครูแจนใส่เพิ่มไปอีกนะ แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็นี่นี่นี่เอาน้ำใส่เพื่อให้สีมันเนี่ยสามารถวิ่งกระจายได้นะคะ อาจต้องรอเราใส่สีอื่นก่อนเราจะเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ครูแจนใส่สีเหลืองเรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะ คุณครูแจนก็เช็ดเช็ดเช็ด อ่า เช็ดให้สะอาดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เอาพู่กันนะคะไปจุ่มในน้ำก่อนเช็ดนะ อ่ะ ทีนี้ครูแจนก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีแดง อ่ะ ครูแจนก็ให้สีแดง จากนั้นครูแจนจุ่มน้ำมา อ่า เด็กๆดูนะคะ สีแดงกับสีเหลืองวิ่งไปหากันกลายเป็นสีส้ม เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะไปทำให้เกลือยิ่งเปียกนะ เนี่ยครูแจนใส่เยอะไปนิดนึงนะอันเนี้ย อ่า เด็กๆต้องอย่าเพิ่งใส่เยอะเกินไปนะคะ อย่างที่ครูแจนบอกนะคะ ถ้าเกลือมันแห้งเนี่ย มันจะทำออกมาแล้วสวยมากขึ้น เมื่อกี้เนี่ยครูแจนเนี่ยพยายามตากให้มันแห้งแล้ว แต่มันแห้งไม่ ไม่ทันใจครูแจนนะคะ ต่อเลยนะคะ นี่ครูแจนก็ใส่สีฟ้าลงไป สีฟ้ากับสีแดง รวมกันเป็นสีอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ครูแจนใส่น้ำลงไปค่ะ สีฟ้ากับสีแดง เอ๊ะ แต่รวมเป็นสีอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวครูแจนดูให้ดีๆ เด็กๆสังเกตดูนะคะ สีฟ้ากับสีแดงรวมกันได้สีม่วงนี่ จากนั้นนะคะเด็กๆก็ทำออกมาให้ครบเลย ทาสีไปเลย หนูอยากจะใส่สีอะไร แล้วแต่หนูเลยค่ะ ลงมือทำได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆเห็นเลยมันเปียกอีกแล้ว แน่นอนเราไปตากแดดอีกรอบนึงนะคะ ให้เขาแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยให้ครูแจนดูในคลาสซูมก็ได้ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูนะคะ ผลงานของครูแจนที่สำเร็จแล้ว แล้วก็แห้งแล้วหน้าตาเป็นยังไงไปดูค่ะ
แตนแต นอันนี้เป็นผลงานของครูแจนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ของครูแจนเป็นสีเขียว เด็กๆคะ อันนี้ค่ะเด็กๆอาจจะต้องหาถุงนะคะ จริงๆครูแจนให้ถุงไว้นะคะ เด็กๆลองหาถุงใส่เอาไว้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถุงพลาสติกใส่ไว้นะ เพราะว่าเห็นไหมคะ เกลือมันก็อาจจะหกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองหาถุงหรืออะไรเนี่ยใส่ครอบเอาไว้เพื่อไม่ให้เกลือมันหกตามทางพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวเลอะเทอะนะคะแค่นี้เองค่ะ วันนี้เราก็ได้ศิลปะจากเกลือเรียบร้อยแล้วเขียนตอประตักด้วยนี่อ่าวันนี้เราทำเป็นกิจกรรมกันละกันเนาะสำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะหมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย